สวัสดีค่ะ พรรณี ต้อไธสง เนื่องจากฐานะทางบ้านยากจน มีพี่น้องหลายคน หลังจากจบม.ต้น ก็ได้เดินทางไปทำงานที่กรุงเทพเพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวและส่งน้องเรียน ทำงานที่กรุงเทพได้ 17 ปี วันหนึ่งก็ได้รับข่าวจากทางบ้านว่าพ่อป่วย ก็เลยมาคิดหนักอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเรากลับบ้านเราก็ไม่มีรายได้ที่จะจุนเจือแล้วก็ส่งน้องเรียน ก็ต้องคิดหนักอยู่นานค่ะ ว่าอยู่บ้านมีคนดูแลพ่อแม่จึงได้ตัดสินใจกลับมาเพื่อที่จะดูแลพ่อนะคะ หลังจากกลับมาอยู่บ้านก็ทำนาเหมือนเดิมประมาณ 3 ปีค่ะ มันรายได้มันไม่พอรายจ่ายอะค่ะ พอแค่ได้ใช้ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็เลยเริ่มทำบัญชีครัวเรือนว่ารายได้รายรับทำไมมันถึงไม่สมดุลกันนะคะ ถึงได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายในการทำนาแต่ละรอบปีถัวเฉลี่ยแล้วมันก็เหลือพอได้บริโภคในครัวเรือนเท่านั้น วันหนึ่งก็ได้ดูข่าวในพระราชสำนัก ได้เห็นโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เลยปรับเปลี่ยนและคิดแล้วก็ปรึกษาพ่อว่าเราน่าจะมาปรับเปลี่ยนพื้นที่ทำเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อที่จะสร้างรายได้ที่นอกเหนือจากการทำนา การมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ ก็เป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรี คณะกรรมการร้านค้าประชารัฐ แล้วก็ออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้าน ต่อมาก็ได้เข้าร่วมโครงการสัมมาชีพของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยทับทัน การได้เข้าร่วมอบรมสัมมาชีพชุมชนก็ทำให้เราได้รู้เรื่องการประกอบสัมมาชีพโดยที่เราไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็เป็นอาชีพที่เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม การสร้างความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือนนะคะ ก็จะปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่เรากินได้ เริ่มจากการปลูกเพื่อกินในครัวเรือนที่เหลือ เราก็แบ่งปันให้กับพี่น้องและคนในชุมชน นอกจากนี้ชักชวนให้ผู้นำได้มาร่วมตั้งเป็น แหล่งอาหารของชุมชนโดยการไปร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวที่ริมถนนลำน้ำห้วยยาง เป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชน คนในชุมชนสามารถไปเก็บมากินได้ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร นอกจากจะลดรายจ่ายแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนของเราได้ รายได้รายวันก็จะมีการขายพืชผักผลผลิตในครัวเรือนก็จะได้วันละ 500 เย็บผ้าวันละ 400 รายได้รายสัปดาห์ก็จะได้จากการขายหมาก สัปดาห์ละ 1,000 ถึง 1,500 บาท เค้กกล้วยหอม สัปดาห์ละ 500 รายเดือนก็จะมีการขายพันธุ์กล้าไม้ เฉลี่ยแล้วเดือนละ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท จากการขายไข่เป็ดไข่ไก่ เดือนละ 500 ถึง 1,000 บาท จากการขายถ่าน 500 ถึง 1,000 บาท รายปีได้จากการขายผลไม้ เช่น ขายมะปราง มะม่วง มะไฟ ปีละ 30,000 ถึง 40,000 บาท ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในปัจจุบันนะคะ ในครัวเรือนของดิฉันก็ มีความมั่นคงทางอาหาร สามารถอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อน โดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอก ในตลาดสดหรืออะไรเนี่ย เรามีอาหารพร้อมอยู่ในพื้นที่เราแล้ว เรามีลูกอยู่2คน หลังจากที่เขากลับจากโรงเรียนแล้ว เราก็ จะให้ลูกเนี่ยได้มาฝึกอาชีพการทำเกษตรกับพ่อแม่ ให้เขาได้ ซึมซับแล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพ สามารถพึ่งตนเองได้ในอนาคต ทั้ง ทำให้เขาไปมั่วสุมกับเพื่อน สามารถที่จะเป็นภูมิคุ้มกันให้เขาได้ ในระดับหนึ่ง การบริหารจัดการขยะในครัวเรือน เราก็จะมีการคัดแยกขยะ ขยะเปียก ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิลและอันตรายนะคะ ขยะเปียกเราก็จะนำมาเป็นทำปุ๋ยที่สามารถย่อยได้ง่าย และนำไปเป็นปุ๋ยให้กับพืชผัก เมื่อปี 2563 ก็ได้สมัครเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพช และได้รับคัดเลือกเป็นครัวเรือนต้นแบบของอำเภอห้วยทับทัน ไปอบรมที่สปช.อุบลราชธานีค่ะ ก็ได้มีโอกาสต้อนรับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและผู้บริหารระดับกรมและจังหวัด ได้มาตรวจเยี่ยมในพื้นที่ และเห็นว่าพื้นที่ของครัวเรือนดิฉัน เหมาะสมที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ การฝึกอบรมโครงการโคกหนองนาพช.ให้กับจังหวัดศรีสะเกษซึ่งใช้ฝึกอบรมทั้งหมด 14 รุ่น จำนวน 1,000 กว่าครัวเรือน จากการที่เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ ก็ทำให้เกิดประโยชน์ในชุมชนหนึ่งคือ คนในชุมชนได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำอาหารในการฝึกอบรม จัดเป็นโฮมสเตย์เป็นที่พักของผู้เข้าฝึกอบรม และก็คนในชุมชนและในชุมชนละแวกใกล้เคียงได้นำผลผลิตและพันไม้มาขายให้กับผู้เข้าร่วมฝึกอบรม มาสร้างรายได้ให้คนในชุมชนเป็นจำนวนถึง 3 ล้านบาท ในอนาคตก็จะปรับปรุงพื้นที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ให้สมบูรณ์ เป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์พืช เป็นศูนย์รวบรวมผลผลิตของคนในชุมชน และจำหน่ายให้กับคนในชุมชนได้มีอาชีพและมีรายได้สามารถพึ่งตนเองได้ จากสัมมาชีพจนมาเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพชทุกวันนี้ได้ ก็ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้านเตาเหล็ก และตำบลเมืองหลวง ที่ได้มีส่วนร่วมในการผลักดันให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปขอบคุณค่ะ